สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว ไอ้ที่ง่ายอ่ะมันมีอยู่นิดเดียวจริงๆครับ
ไม่ใช่แล้วครับ ภาษาอังกฤษจริง ๆ แล้วที่ง่ายมีเยอะมากครับ มีเยอะกว่าไอ้ตรงที่มันยากอีกนะครับผม
อ้าวเหรอครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
ครับผม อ่า ตอนนี้นะครับกำลังจะเข้าใกล้สู่ยุค เอ อี ซี แล้ว เรามาลองพูดภาษาอังกฤษทีละนิดเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราดีไหมครับ
เอ้ยมันจะดีเหรอครับเนี่ยผมนี่แบบพูดไม่ค่อยเก่งเลยครับ
Don't worry ครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะคุณพูดเองครับ
อ่าโอเคครับผม
นี่ไงครับ คุณก็พูดภาษาอังกฤษได้แล้วหนึ่งคำครับ คำว่าโอเค
อ่าจัดไป let's go
อ่า ครับผม แล้วคุณรู้หรือเปล่าครับคำว่า let's go จริงๆ แปลว่าอะไรครับ
รู้ดิครับผมแปลว่าพร้อมแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ถึงแม้ว่าคำพูดนะครับจะเหมือนกันก็จริงครับแต่คำว่า
ครับผม
let go มันแปลว่าปล่อยไปครับ แต่ส่วนแต่อีกคำหนึ่งนะครับคำว่า let let's go แปลว่าไปกันเถอะครับ จะมี apostrophe s อยู่นิดนึงที่แตกต่างกันครับผม
อ๋อครับผม
ไหนลองทวนอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อครับผม let go แปลว่าปล่อยมันไปปล่อยมันไป
Let it go. And I rise like the break of the. Let it go. Go.
ไม่ตลกเลยนะครับผม
ไม่เลยครับผม
อ่าครับผมอ่าแล้วส่วนคำว่า let's go เนี่ยที่มี apostrophe s นะครับแปลว่าไปกันเถอะครับ
ถูกต้องครับผม และต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนคำสวัสดีหรือคำทักทายที่เราจะพูดกันเป็นประจำครับ แต่ใช้กันผิดอยู่บ่อย
อ่าครับผม
ๆ ครับผมเริ่มจากประโยคตัวอย่างประโยคแรกนะครับผม
ครับผม
Hi long time no see how are you ครับ
ครับผมซึ่งประโยคนี้ครับแปลว่าไม่ไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผมถูกต้องแล้วครับ และประโยคทักทายหลักๆนะครับ ก็จะมี Hi Hello Good morning Good afternoon แล้วก็ Good evening ครับ
โอ้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเอ้ยแต่ว่าพวกเนี้ยผมรู้หมดเลยนะครับผม
อ๋อครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่ามันใช้ยังไง Hi นะครับ Hi แปลว่า ทักทายไว้ใช้กับคนสนิทครับผม
อืม
เป็นเพื่อนกันที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผมใช้กับคุณอย่างเงี้ยครับ คือ Hi แต่คำว่า Hello Hello นี่ใช้กับคนรู้จักทั่วไปครับ แล้ว Good morning Good evening Good afternoon เนี่ยครับ ก็จะอยู่ที่ขึ้นว่าเราใช้กับใครครับ แล้วก็ต้องดูเวลาด้วยว่าใช้ตอนไหนครับผม
เออ ไอ้ที่ผมบอกว่าผมรู้ไปเมื่อกี้ผมขอถอนคำพูดแล้วกันนะครับผม
ได้ครับผม
แต่ว่าผมก็รู้แล้วนะครับว่ามันใช้ยังไงครับ
แน่เก่งอะครับ
ครับผม
เก่งจริงก็มาลองสติปัญญากันหน่อยครับ เริ่มครับทักทายเพื่อน
Hello hello my friend
เฮ้ยผิดหรือเปล่า Hi หรือเปล่าครับ
อ๋อครับผมเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ Hi hi my friend
ต่อไปครับทักทายคนทั่วไปครับ
Hello
ถูกต้องครับ เจอครูตอนเช้าเที่ยงเย็นครับผม
ครับผมจัดไปครับ Good morning teacher Good afternoon teacher Good evening teacher
อ่า อือหือ เฮ้ยไม่ธรรมดาโอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับปวดหัวมากเลยครับสอนคุณเนี่ย
เอ้ยเอาหน่าคุณ แต่ผมก็รู้แล้วนะครับว่ามันใช้ยังไงมีหลักการใช้ยังไง วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับเนี่ยที่มาสอนผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าหลักการที่แท้จริงแล้วมันใช้ยังไงรู้แต่คำรู้แต่คำแปลของมันครับผม
ครับผมยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมอาจจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปกันหน่อยก็ขอให้ได้ครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผม สวัสดีสำหรับวันนี้สองเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้อยู่วะ
ไม่ต้องไม่ต้องต่อแล้วยาว